นี่คือกลุ่มเพื่อนที่ถูกเชิญมางานเลี้ยงก่อนงานแต่งงานของหญิงสาวที่หายตัวไปอย่างลึกลับมานานถึง2 ปี แต่พวกเขากลับไม่รู้เลยว่าบางสิ่งที่น่ากลัวกำลังรอพวกเขาอยู่ The Invitation ทุกคนเบื่อไหม เวลาที่กำลังดูคลิปเพลินๆ แล้วดันมีโฆษณามาขัดจังหวะ วันนี้ผมขอแนะนำ YouTube Premium ในราคาเพียง 19 บาท การสมัครก็ง่าย เพราะสามารถใช้อีเมลตัวเองได้เลย จะปิดจอดูคลิป ฟังเพลง ก็ทำได้ต่อเนื่องแบบไม่มีสะดุด สามารถล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง นอกจากนี้ทุกคนก็ยังสามารถฟังเพลงผ่าน YouTube Music ได้แบบฟรีๆไปอีก ยังไม่หมดแค่นั้น เพราะเพียงสมัครวันนี้ ทุกคนก็จะได้รับ VIU ไปดูซีรีส์เกาหลีได้แบบเพลินๆไปอีก 1 เดือน คุ้มขนาดนี้ไม่สมัครไม่ได้แล้ว ใครที่สนใจก็สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ หรือแอดไลน์ไปที่ @cat4k ได้เลย แล้วอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นที่วิลกับแฟนสาวของเขาคิเลีย พวกเขากำลังมุ่งหน้าไปร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำที่จัดโดยอีเดน อดีตภรรยาของวิลและเดวิดซึ่งเป็นแฟนใหม่ของเธอ คิเลียบอกเขาว่าพวกเขายังไม่ต้องไปก็ได้ถ้าวิลยังไม่พร้อม แต่เขารับรองกับเธอว่าเขาไม่เป็นไร วิลกับเอเดนหย่าร้างกันไป หลังจากที่ลูกชายของพวกเขาเสียชีวิตลงด้วยอุบัติเหตุ ในช่วงเวลานั้น อีเดนได้เข้าร่วมกับกลุ่มบำบัดช่วยเหลือผู้โศกเศร้า มันทำให้เธอได้พบกับเดวิด แต่พวกเขาทั้งสองกลับหายไปอย่างลึกลับ เป็นเวลากว่า 2 ปีหลังจากเดินทางไปเม็กซิโก ในขณะที่วิลกับคีเลียกำลังคุยกันอยู่นั้น วิลก็บังเอิญไปชนเข้ากับหมาคาโยตี้ที่วิ่งเข้ามาตัดหน้ารถ วิลรีบลงจากรถเพื่อไปดูหมาคาโยตี้ตัวนั้น มันได้รับบาดเจ็บสาหัสและกำลังเจ็บปวด สิ่งนี้ทำให้วิลไม่มีทางเลือก เขาจำใจต้องคว้าเหล็กสำหรับเปลี่ยนยางรถเพื่อทำให้หมาคาโยตี้ตัวนั้นหลุดพ้นจากความเจ็บปวด หลังจากนั้นไม่นาน ทั้งสองก็มาถึงบ้านที่วิลเคยอาศัยอยู่ บ้านหลังนี้เป็นบ้านของเอเดนหลังการหย่าร้าง หลังเข้ามาด้านใน วิลก็ได้พบกับเพื่อนเก่าของเขาอย่างทอมมี่ มิเกล ซึ่งเป็นแฟนของเขา เบน แคลร์ และจีน่า พวกเขาต่างตื่นเต้นที่ได้มาพบกัน หลังจากห่างหายกันไปนาน วิลถามเกี่ยวกับเพื่อนอีกคนหนึ่งของพวกเขา อย่างชเวที่ยังไม่มา จีน่าอธิบายว่าเขาคงจะมาสายเหมือนอย่างเคย ทันใดนั้น เจ้าภาพของงานอย่างเอเดนและเดวิดก็มาถึง ทั้งคู่ทักทายทุกคนอย่างตื่นเต้น เอเดนเข้าไปกอดวิลและบอกว่าเธอคิดถึงเขามากแค่ไหน เดวิดเข้ามาหาวิล พวกเขามีเรื่องให้พูดคุย และเฉลิมฉลองกันอีกมาก หลังจากนั้นเดวิดก็หยิบขวดไวน์ราคาแพงออกมาและเริ่มรินให้กับแขกในระหว่างการสนทนา วิลก็สังเกตเห็นหญิงสาวที่เขาไม่รู้จักกำลังเปลือยกายอยู่ในโถงทางเดิน มันทำให้เขาตกใจมาก วิลคิดว่ามันเป็นเพียงแค่ภาพหลอน แต่ผู้หญิงคนนั้นกลับเดินเข้ามา และเริ่มแนะนำตัวเอง เธอชื่อว่าเซดี้ เซดี้ได้พบกับเดวิดและเอเดนในเม็กซิโก เธออาศัยกับเขามาตลอดนับจากนั้น ทุกคนเริ่มสนุกสนานกับงานปาร์ตี้ แต่วิลกลับเป็นคนเดียวที่สัมผัสได้ว่ามันมีบางอย่างที่ผิดปกติ เขาเริ่มเดินไปดูรอบๆบ้าน และเมื่อเขาเข้าไปในครัว วิลก็เริ่มนึกย้อนไปถึงตอนที่เอเดนพยายามที่จะทำร้ายตัวเอง จากความโศกเศร้าที่ต้องสูญเสียลูกชายไป ทันใดนั้นเอเดนก็เข้ามาหาเขาจากทางด้านหลัง วิลใช้โอกาสนี้ถามเธอเกี่ยวกับความเปลี่ยนแปลงในบ้าน มีเหล็กถูกติดตั้งเอาไว้ในทุกบานหน้าต่าง เอเดนบอกว่าเธอทำไปก็เพื่อความปลอดภัย เธอต้องอาศัยอยู่ที่นี่ตามลำพังมาระยะหนึ่ง เลยต้องป้องกันตัวเอาไว้บ้าง วิลถามว่าเอเดนเป็นยังไงบ้าง เธอตอบว่าเธอได้ทำในสิ่งมหัศจรรย์ซึ่งลบไปซึ่งความเจ็บปวด และความทุกข์ทรมานที่เธอต้องเผชิญ เบนปรากฏตัวขึ้น เอเดนเริ่มโวยวายและบอกว่าใครๆก็สามารถพบกับความสุขได้ อารมณ์เชิงลบทั้งหมดเป็นเพียงปฏิกิริยาทางเคมีที่สามารถลบออกไป เมื่อได้ยินแบบนั้นเบนก็พูดติดตลกว่ามันฟังดูบ้าไปหน่อยนะ แต่แทนที่จะเงียบหรือหัวเราะไปเหมือนอย่างเคย เอเดนกลับตบหน้าของเบนอย่างแรง เธอบอกให้เขาหยุดทำให้ทุกอย่างเป็นเรื่องตลกได้แล้ว ทุกคนถึงกับช็อกไปเลย หลังจากที่เอเดนออกไป เบนและวิลก็เริ่มคุยกันถึงพฤติกรรมที่แปลกไปของเอเดน ทั้งเธอและเดวิดต่างแสดงท่าทางแปลกๆในวันนี้ เบนคิดว่าเธออาจจะเสียสติไป เพราะเหตุการณ์ในอดีต เขาบอกว่าวิลดูเหมือนจะอดทนได้ดีกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่วิลกลับบอกว่าเขาเองก็ยังไม่สามารถก้าวต่อไปได้ เขาทำได้แค่เก็บมันไว้ในส่วนลึกของจิตใจ และใช้ชีวิตต่อไป ทั้งสองกลับไปที่ห้องนั่งเล่น เอเดนเข้ามาขอโทษเบนและยื่นเครื่องดื่มให้เขา จากนั้นวิลเข้าไปพูดคุยกับแคลร์ เธอเองก็รู้สึกว่าบรรยากาศของที่นี่มันดูแปลกๆ มีใครบางคนเดินเข้ามา ทุกคนคิดว่ามันน่าจะเป็นชเวเพื่อนของพวกเขา อย่างไรก็ตาม คนที่เข้ามากลับกลายเป็นผู้ชายอีกคนหนึ่งที่ไม่มีใครในกลุ่มรู้จัก เดวิดแนะนำชายคนนี้ให้ทุกคนได้รู้จัก เขาชื่อว่าพรูอิดพวกเขาพบกันที่เม็กซิโก ในขณะเดียวกัน จีน่าก็เริ่มเป็นกังวลเกี่ยวกับชเว เขาควรจะมาถึงที่นี่เมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน เธอขอใช้โทรศัพท์บ้าน เพราะสัญญาณโทรศัพท์ไม่ค่อยดี เอเดนบอกว่าโทรศัพท์บ้านถูกตัดการเชื่อมต่อไปแล้ว เธอกับเดวิดลืมจ่ายเงิน ในขณะที่พวกเขากำลังไปท่องเที่ยว ไม่นานหลังจากนั้น เดวิดก็ล็อกประตูหน้าต่างและเก็บกุญแจเอาไว้กับตัวเอง วิลถามว่าเขาทำแบบนั้นไปทำไม เดวิดบอกว่าช่วงนี้มีข่าวการบุกรุกบ้านอยู่บ่อยๆ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงต้องระวังตัวมากกว่าปกติ วิลบอกว่าเขาไม่เห็นจะได้ยินข่าวพวกนั้นเลย วิลถามว่าถ้ามันเกิดไฟไหม้ขึ้นมาจะทำยังไง เดวิดต้องยอมปลดล็อกประตูอย่างไม่เต็มใจ หลังจากนั้นสักพักวิลก็ออกไปข้างนอกเพื่อรวบรวมฟืน เขายังคงถูกความทรงจำในอดีตหลอกหลอน ตอนนั้นเองเขาก็เห็นเอเดนที่เข้าไปในห้องของเธอ และเก็บอะไรบางอย่างเอาไว้ในลิ้นชักอย่างเร่งรีบ หลังจากนำฟืนกลับเข้าไปข้างใน วิลแอบย่องเข้าไปในห้องของเอเดน เขาสับสนมากเมื่อได้พบกับยาแปลกๆที่ไม่มีฉลาก วิลแอบเก็บยาเม็ดหนึ่งเอาไว้ เดวิดเดินเข้ามา และบอกว่าวิลควรที่จะรีบกลับไปที่ปาร์ตี้เรื่องได้ย้อนกลับไป ในตอนที่เอเดนและวิลกำลังรักกันดี ทันใดนั้น ลูกชายของพวกเขาก็เดินเข้าไปในห้องน้ำทั้งสองรีบส่งลูกชายกลับเข้านอน กลับมาที่ปัจจุบัน เดวิดและเอเดนบอกกับทุกคนว่าพวกเขาได้เข้ารวมกับกลุ่มจิตวิญญาณที่เรียกว่าผู้ถูกรับเชิญ เซดี้กับพูอิดเองก็เป็นสมาชิกของกลุ่มนั้น เพื่อนทุกคนกลัวว่ามันจะเป็นลัทธิประหลาดประหลาดแต่เดวิดก็บอกว่ามันเป็นเพียงชุมชนของกลุ่มผู้โศกเศร้าที่มารวมตัวกันและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สมาชิกของกลุ่มมาจากส่วนต่างๆของโลก เดวิดเปิดวิดีโอของกลุ่มผู้ถูกรับเชิญให้ทุกคนได้ดู ผู้นำลัทธิจากเม็กซิโกอธิบาย ว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่คือครอบครัว พวกเขายินดีต้อนรับใครก็ตามที่ต้องการความช่วยเหลือ สมองของมนุษย์มีความสามารถในการรักษา และเยียวยาจากความโศกเศร้า ภาพได้เผยให้เห็นผู้นำลัทธิและสมาชิกที่มารวมตัวกันอยู่รอบๆผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังจะตาย ผู้นำถามว่าเธอรู้สึกตื่นเต้นที่ได้เจอใครบ้างไหม ผู้หญิงคนนั้นตอบว่าเธอดีใจมากที่จะได้เจอพ่อกับสามีที่ล่วงลับไปของเธอ ผู้นำกลุ่มปลอบเธอ และบอกว่าทุกคนจะรอพบเธออยู่ที่อีกฟากหนึ่ง เขาบอกว่าเธอไม่มีอะไรที่ต้องกลัว อีกไม่นานความเจ็บปวดทั้งหมดที่เธอต้องทุกข์ทนมามันจะจบลง หลังจากนั้นไม่นานผู้หญิงคนนั้นก็จากไป ผู้นำกลุ่มขอให้สมาชิกคนอื่นมารวมตัวกันเพื่อสัมผัสถึงจิตวิญญาณของเธอ เพื่อนทุกคนไม่อยากเชื่อเลยว่าพวกเขาเพิ่งจะได้เห็นการตายของใครบางคน เดวิดและเอเดนพยายามโน้มน้าวพวกเขาว่าความตายไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว เดวิดอธิบายว่าในตอนที่เขาสูญเสียภรรยาไป เขาก็หันไปพึ่งยาเสพติดเพื่อรับมือกับความโศกเศร้า ชีวิตของเขามันจมปลักอยู่กับที่ แต่หลังจากเข้ากลุ่มผู้รับเชิญเขาก็รู้สึกโล่งใจจากความเจ็บปวดและกลับมามีชีวิตได้อีกครั้ง เอเดนเองก็เหมือนกัน เธอจมอยู่กับการจากไปของลูกชาย การสนทนานี้ทำให้วิลอึดอัดมาก ครู่ต่อมากริ่งประตูก็ดังขึ้น พรูอิดและเดวิดออกไปเปิดประตู พวกเขากำลังพูดคุยกับใครบางคน เดวิดอ้างว่าพวกเขาเป็นเพียงแค่เพื่อนบ้านที่แวะมาแสดงความยินดี วิลเริ่มที่จะเป็นกังวล เขาแยกตัวออกจากกลุ่มและเข้าไปอยู่ในครัว มิเกลเข้ามาและถามว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีไหม เนื่องจากเขาเป็นหมอ วิลได้แสดงยาเม็ดที่เขาพบในลิ้นชักของเอเดนให้มิเกลดู เขาถามว่ามันคืออะไร มิเกลบอกว่ามันเป็นยาระงับประสาท มันจะเป็นอันตรายหากใช้ในจำนวนที่มากเกินไป ต่อมาเดวิดก็เข้ามาขอโทษทุกคนที่เปิดวิดีโอที่น่ากลัวนั้นให้ทุกคนดู เขาชวนทุกคนให้เล่นเกมด้วยกัน เพื่อที่จะผ่อนคลายบรรยากาศ เกมนั้นคือเกมฉันต้องการ มันคือเกมที่ทุกคนจะพูดถึงสิ่งที่พวกเขาต้องการ เซดีเป็นคนเริ่มก่อน เธอบอกทุกคนว่าเธอรักและอยากให้ทุกคนได้พบเจอกับความสุข เธอเข้าไปจูบจีน่าจนทำให้ทุกคนถึงกับประหลาดใจ คนต่อไปคือภูอิดเขาพูดเกี่ยวกับภรรยาผู้ล่วงลับของเขา ทั้งคู่แต่งงานกันเป็นเวลา 8 ปี แต่แล้ววันหนึ่ง พวกเขาทะเลาะกันอย่างโง่เขลา ในขณะที่พรูอิดกำลังเมา เขาเผลอตบเธออย่างแรง จนทำให้หัวภรรยาฟาดกับโต๊ะจนเสียชีวิต พรูอิดต้องติดคุกถึง 7 ปี จากการกระทำของเขา แต่หลังได้รับการปล่อยตัว มันกลับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปเลย พรูอิดกล่าวว่ามีเพียงการเข้ากลุ่มผู้รับคำเชิญเท่านั้น ที่จะกำจัดส่วนความชั่วร้ายในตัวของเขาได้ เขายอมรับว่าเขายังคงคิดถึงภรรยา แต่ในตอนนี้เขากลับไม่ได้เสียใจหรือรู้สึกผิดอีกต่อไปแล้ว เขารู้ดีว่าเธอได้ข้ามไปอยู่ในสถานที่ที่ดีกว่า เมื่อได้ยินแบบนั้น ทุกคนก็ถึงกับช็อกไปเลย แคลร์ดูไม่สบายใจเป็นอย่างมาก เธอตัดสินใจที่จะกลับ เดวิดพยายามโน้มน้าวให้เธออยู่ต่อ แต่วิลก็บอกว่าเธอกลับไปได้ถ้าเธอต้องการ ขณะที่แคลร์กำลังออกไป พรูอิดก็บอกว่าเขาจอดรถขวางเธออยู่ เขาจะออกไปเลื่อนรถให้ ทั้งสองเดินออกไป วิลคอยมองดูทั้งสองจากหน้าต่างด้วยความเป็นกังวล เขาเห็นพรูอิดที่กำลังเลื่อนรถ อย่างไรก็ตาม ในระหว่างที่แคลร์กำลังขับรถออกไป พรูอิดกลับเข้าไปหยุดเธอไว้ จู่ๆ เดวิดก็เข้ามาขัดจังหวะวิล เขาอ้างว่าเขาต้องการคุยกับวิลตามลำพัง เดวิดถามว่าทำไมวิลถึงสงสัยในตัวเขาขนาดนั้น ทำไมเขาถึงดูเหมือนจะมีปัญหากับทุกสิ่งทุกอย่าง วิลขอโทษ และยอมรับว่าบางที เขาอาจจะยังทำใจไม่ได้กับการมาที่นี่ในคืนนี้ เดวิดบอกว่าพวกเขาทุกคนต่างต้องเดินหน้าและใช้ชีวิตต่อไป หลังจากนั้นสักพัก ทุกคนก็มานั่งทานอาหารเย็นด้วยกัน วิลยังคงดูไม่สบายใจเป็นอย่างมาก เขามักจะนึกถึงวันเกิดของลูกชายที่เสียชีวิตไป วิวตัดสินใจออกไปข้างนอก เมื่อลงไปที่ชั้นล่าง วิวก็เผลอมองไปเห็นเซดีที่กำลังพูดบางอย่างอยู่ที่หน้ากระจก เธอมองเห็นวิว นั่นเลยทำให้เขาต้องรีบออกไป ขณะที่วิวอยู่ข้างสระน้ำเซดี้ก็เข้ามา และถามถึงความสัมพันธ์ของเขากับแฟนสาว เธออ้างว่าคิเลียดูเหมือนไม่ค่อยสนใจเขา วิวถึงกับประหลาดใจ เมื่อเซดี้ชวนให้พวกเขาจัดหนักกันที่นี่ เธออธิบายว่าพวกเขาไม่ควรปฏิเสธความสุขที่อยู่ตรงหน้า อย่างไรก็ตาม วิวกลับปฏิเสธ และบอกว่าเธอควรที่จะกลับเข้าไปข้างในได้แล้ว หลังจากนั้นวิวก็พยายามหาสัญญาณโทรศัพท์เพื่อติดต่อหาชเวที่หายตัวไป ทอมมี่เข้ามาและถามวิวว่าเขาเป็นอะไรไป วิวบอกว่าบางอย่างมันไม่ปกติ เขาสัมผัสมันได้ เมื่อได้ยินแบบนั้น ทอมมี่จึงขอให้เขาหยุดทำตัวแปลกๆได้แล้ว เขากำลังทำให้คนอื่นกลัว หลังจากที่ทอมมี่ออกไป ในที่สุดวิวก็หาสัญญาณโทรศัพท์เจอ เขาได้ฟังข้อความเสียงที่ชเวฝากเอาไว้ ปรากฏว่าชเวมาถึงที่นี่ตั้งแต่เช้าแล้ว เขาลืมหยิบของหวานมา เลยฝากข้อความเสียงไว้ให้วิวช่วยไปเอามาแทนเขา สิ่งนี้ทำให้วิวที่เป็นกังวลเริ่มหวาดกลัว เขากลับเข้าไปหาทุกคนอย่างเงียบๆที่โต๊ะอาหาร ทันใดนั้นเองจู่ๆไฟก็ดับลง เอเดนก็ปรากฏตัวพร้อมกับเค้กวันเกิดของมิเกล เธอกับเดวิดรู้ว่ามันเป็นวันเกิด เลยตั้งใจที่จะเซอร์ไพรส์เขาด้วยความเป็นกังวล วิวเลยถามออกไปว่าชเวอยู่ที่ไหน เขาเปิดเผยเกี่ยวกับข้อความเสียงที่เขาเพิ่งได้ฟัง เอเดนยืนยันว่าเธอไม่เห็นชเวเลยจริงๆ วิวเริ่มสงสัยว่าทำไมพวกเขาถึงได้รับเชิญให้มารับประทานอาหารเย็นหลังจากที่เอเดนหายตัวไปถึง2 ปี และที่สำคัญทำไมคนแปลกหน้า2คนจากลัทธิถึงมาอยู่ที่นี่กับพวกเขา เมื่อบรรยากาศเริ่มที่จะตึงเครียด คิเลียเลยบอกวิวว่าพวกเขาออกไปจากที่นี่ก็ได้ ถ้าเขาไม่สบายใจ วิวยืนกรานว่าเขาต้องรู้ให้ได้ก่อนว่าชเวหายตัวไปไหน ทันใดนั้นเองกริ่งประตูก็ดังขึ้น พวกเขาถึงกับประหลาดใจเมื่อพบว่านั่นคือชเว เขาอธิบายว่าเขามาถึงแต่เช้าแล้ว แต่ต้องกลับไปก่อนเพราะมีงานด่วน เมื่อเห็นแบบนั้นวิวที่กำลังสับสนก็เริ่มร้องไห้ และขอโทษสำหรับพฤติกรรมแย่ๆของเขา เอเดนและเดวิดปลอบใจ และบอกเขาว่ามันไม่เป็นอะไร ยังไง พวกเขาก็ยังเป็นครอบครัวเดียวกัน วิวแยกตัวมาอยู่คนเดียวในสวนหลังบ้าน คีเลียเข้ามาปลอบเขา วิวบอกเธอว่าเขาเจ็บปวด และยังคงไม่สามารถเดินหน้าต่อไป จากการจากไปของลูกชายได้ เขาโทษตัวเองในสิ่งที่เกิดขึ้น แต่คีเลียก็พยายามให้กำลังใจเขา เธอบอกว่าการก้าวไปข้างหน้ามันไม่ใช่สิ่งที่ผิด วิวไปที่ห้องนอนเก่าของลูกชาย เขาเริ่มเห็นภาพในอดีตของลูกชาย มันทำให้เขารู้สึกสะเทือนใจ ทันใดนั้น วิวก็สังเกตเห็นเดวิดที่กำลังมุ่งหน้าไปที่สวนหลังบ้าน และจุดโคมไฟสีแดง วิวแอบเข้าไปในห้องของเดวิดและเปิดแล็ปท็อปที่มีวิดีโอของกลุ่มผู้ถูกรับเชิญ ผู้นำลัทธิได้ให้กำลังใจสมาชิกอย่ากลัว สิ่งสวยงามกำลังรอพวกเขาอยู่ ถ้าหากทุกคนทำให้ทุกคนที่พวกเขารู้จักได้พบกับความสุข วิวกลับมาร่วมกลุ่มกับคนอื่นๆ เดวิดกับเอเดนรินไวน์ให้กับทุกคน พวกเขายกแก้วเพื่อเฉลิมฉลอง เดวิดรู้สึกโล่งใจที่พวกเขาได้อยู่ร่วมกัน พวกเขากำลังจะไปสู่โลกที่ดีกว่า และสงบสุข จีน่าดื่มไวน์นั้นเข้าไป แต่วิวตะโกนขึ้นมา และบอกให้พวกเขาทุกคนห้ามดื่มไวน์นั้น เซดี้พุ่งเข้าหาวิวด้วยความโกรธ เขากำลังทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง วิวผลักเธอจนล้มลงหัวฟาดกับโต๊ะ ทุกคนรีบไปตรวจดูเซดี้ที่หมดสติ พวกเขาพยายามที่จะช่วยเธอ แต่ในตอนนั้นเอง จีน่าที่ดื่มไวน์เข้าไป กลับล้มลงโดยที่มีน้ำลายฟูมปาก ทุกคนถึงกับช็อกไปเลยกับสิ่งที่เกิดขึ้น มิเกลเข้าไปดูอาการของจีน่า แต่ตอนนั้นเองมิเกลกลับถูกเดวิดยิงจากทางด้านหลัง พรูอิดหยิบปืนไปจากเขา ทุกคนพยายามที่จะหนี แต่พรูอิดกลับใช้ปืนจัดการกับชเวไปในทันที พวกเขาทั้งหมดเริ่มวิ่งหนี ทอมมี่ผู้โกรธแค้นเข้าโจมตีเดวิด แต่เขากลับถูกฟันด้วยมีด พวกเขารีบลงไปที่ชั้นล่าง ประตูทุกบานถูกล็อก วิลและคิเลียขังตัวเองอยู่ในห้อง หน้าต่างทุกบานเองก็ถูกล็อก ขณะที่กำลังซ่อนตัว พวกเขาก็สังเกตเห็นเดวิดและพรูอิดที่กำลังลากเบนไปจัดการที่สวนหลังบ้าน เมื่อเห็นการกระทำอันน่าสยดสยองนี้ คิเลียก็เริ่มที่จะตื่นตระหนก วิลทำให้เธอสงบลง พวกเขาต้องหนีไปจากที่นี่ให้ได้ ทั้งสองเดินไปตามทางเดินอย่างเงียบๆ พวกเขาได้ยินเดวิดและเอเดนที่กำลังคุยกัน เอเดนตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เธอบอกว่าพวกเขาควรที่จะทำให้ทุกคนจากไปอย่างสงบ อย่างไรก็ตาม เดวิดกลับบอกว่าผู้ที่ถูกเลือกอย่างพวกเขาต้องทำภารกิจให้สำเร็จไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม หลังจากที่พวกเขาออกไป วิลก็พาคีเลียขึ้นไปที่ชั้นบนเพื่อหาทางออก พวกเขาได้เจอกับเซดีที่จบทุกอย่างไปด้วยแท่งเขี่ยฟืน วิลหยิบแท่งเหล็กนั้นมาจากเธออย่างระมัดระวัง พวกเขาเดินหน้าต่อไป น่าเสียดายที่ก่อนที่พวกเขาจะหนีไปได้ พรูอิดกลับมาถึงชั้นบนพร้อมกับปืน เขากำลังจะจัดการกับวิลและคิเลีย แต่วิลกลับพุ่งเข้าไปต่อสู้กับพรูอิด พรูอิดได้เปรียบและกำลังจะจัดการวิล โชคดีที่คีเลียกลับเข้ามา และจัดการกับพรูอิดไปด้วยแท่งเขี่ยฟืน วิลและคีเลียเดินลงไปที่ชั้นล่าง ทั้งคู่ได้เจอเอเดนที่กำลังถือปืนไว้ในมือ เธอยิงวิลในทันที โชคดีที่มันพลาดจนทำให้เขาไม่ได้บาดเจ็บสาหัส เอเดนขอโทษวิลและยิงตัวเองเข้าที่ท้อง ไม่นานหลังจากนั้นเดวิดก็มาถึง เขาตะโกนเรียกเอเดน วิลบอกเดวิดว่าเธอยิงตัวเองไปแล้ว แต่แทนที่จะเสียใจ เดวิดกลับบอกว่านั่นก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี เธอได้ไปอยู่ในสถานที่ที่ดีกับคนอื่นๆแล้ว วิลเตือนเดวิดไม่ให้เข้ามาใกล้ เพราะพวกเขามีปืน แต่เดวิดกลับไม่ได้กลัวเลยสักนิด ยังไงเขาก็จะต้องตายในไม่ช้า ตอนนั้นเอง ทอมมี่ที่รอดจากอาการบาดเจ็บก็เข้ามาต่อสู้กับเดวิด ทอมมี่จัดการกับเดวิดด้วยการแทงเขาที่ท้อง วิลและคิเลียรีบเข้าไปหาเอเดนที่กำลังจะหมดลมหายใจ เธอบอกว่าเธอคิดถึงลูกชายของพวกเขา เอเดนขอให้วิลพาเธอออกไปข้างนอก เธอหมดลมหายใจลงในไม่ช้า ทอมมี่ วิล และคิเลียรอดชีวิตจากเหตุการณ์ที่น่าสยดสยองนี้มาได้ ทุกอย่างมันจบลงแล้ว เสียงไซเรนของตำรวจดังขึ้น แต่พวกเขากลับไม่รู้เลยว่าทุกสิ่งมันเลวร้ายไปมากกว่าที่พวกเขาคิด เสียงกรีดร้องและเสียงปืนมากมายดังขึ้นไปทั่ว วิลถึงกับช็อกไปเลย ที่ได้เห็นโคมไฟสีแดงที่ถูกจุดอยู่ทั่วทั้งเมือง โคมไฟสีแดงนี้เป็นสัญลักษณ์ของลัทธิผู้ถูกรับเชิญ เหตุการณ์แบบเดียวกันเกิดขึ้นกับผู้คนมากมาย ลัทธิผู้ถูกรับเชิญเป็นลัทธิประหลาดที่เชื่อว่าความตายเป็นสิ่งที่นำทุกคนไปสู่ที่ที่ดีกว่า และสมาชิกจำนวนมากเองก็ได้ทำมันพร้อมๆกันในคืนนี้ และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ครับ